และนี่คือ ไอเทมสายลุยนะครับ ถุงมือกันบาดระดับ 5 สายลุยต้องมีครับ ใส่เกี่ยวข้าว ใส่ทำงาน ใส่ทำสวนนะครับ ดีมากๆเลย ใช้เป็นปีแล้วนะ ถุงมือคู่นี้นะครับ ทนทายาทนี่กำเข้าไปเลยลวดหนาม นี่ผมใช้ ดึงลวดหนาม ทำเสารั้วนะครับ ไอเทมสำหรับสายลุยนะครับ กันบาดระดับ 5 นะครับ
ใส่เกี่ยวข้าว กันมีด ใช้ดีแน่นอนนะครับ
ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดสั่งซื้อผ่านแอป Lazada Shopee ได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ